สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ เราขอขอบพระคุณพระเจ้าเช้าวันนี้ วันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2025 ในเช้าวันนี้จะนำเราใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรม 1 ทิโมธีบทที่ 4 ข้อที่ 7 และข้อที่ 8 ให้หัวข้อว่าดีและดีกว่า พระวจนะบอกว่าอย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระมิได้จนฝึกตนในทางธรรมเพราะถ้าการฝึกทางกายนั้นมีประโยชน์อยู่บ้างทางของพระเจ้าก็มีประโยชน์ในทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย ในชีวิตของเราแต่ละคนเราก็มีสิ่งมากมายที่ดี ที่เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเราเองหรือครอบครัวของเรา อย่างเช่นเราเลือกให้ลูกหลานเรากินอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ หรือเราทำที่อยู่อาศัยที่ดี ให้มีการงานที่ดี หรือว่าการเรียนที่ดี สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ผิดเลยเพราะว่าก็เป็นพระพรจากพระเจ้า แต่พระคัมภีร์ตอนนี้ได้บอกเราว่านอกจากสิ่งที่ดีแล้วก็ยังมีสิ่งที่ดีกว่าที่เราจะต้องเลือกลงทุนในชีวิตของเรานั่นก็คือเรื่องของการฝึกฝ่ายวิญญาณ ในพระคัมภีร์ตอนนี้อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าใส่ใจกับเทพนิยายอันหาสาระมิได้ ในเบื้องหลังในตอนนี้ในสมัยของอาจารย์เปาโลและใน ทิโมธีที่ท่านเขียนพระธรรมตอนนี้ให้นะคะ ในเบื้องหลังของกรีกและโรมันเขามี วัฒนธรรมของเรื่องเล่าของพวกเทพเจ้าหรือเรื่องของ กำเนิดของเทวดาแล้วก็ตำนานต่างๆที่เล่าขานกันมาเยอะมากเลย และแม้แต่ชาวยิวเองเขาก็มีนิทานเสริม แล้วเขาก็มีการแต่งเรื่องต่อจากพระคัมภีร์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทูตสวรรค์หรือเรื่องของพวกตำนานของบรรพบุรุษนะคะอาจารย์เปาโลก็เลยเตือนทิโมธีบอกว่าอย่าได้เสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์หรือไม่ก่อให้เกิดความเชื่อหรือการดำเนินชีวิตที่ดีนะคะแต่ว่าอยากจะให้เน้นถึงความจริงของพระวจนะ แล้วก็การสอนที่สร้างฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเหมือนกับเราเองทุกวันนี้เราต้องเหมือนมาแบ่งเวลาในการที่จะต้องมาจัดว่าเราจะใช้เวลากับการดู เทพนิยายยุคปัจจุบันของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ข่าวต่างๆในโซเชียลหรือว่า เนื้อหาการถกเถียงกันที่ไร้สาระ หรือเรื่องของนิยายต่างๆหรือว่าการเสพสื่อหรือการดูข่าวที่เป็นข่าวร้ายต่างๆ ที่บางทีเราดูเสร็จแล้วอาจจะทำให้เรารู้สึกหดหู่รู้สึกแย่รู้สึกวิตกกังวลไปหมด นะคะ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้สร้างชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราเลยถ้าหากว่าเราไม่ปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ แล้วเราดูสิ่งเหล่านี้มันจะดึงเวลา แล้วก็จะดึงพลัง ความคิดความรู้สึกของเราไปโดยเปล่าประโยชน์ นะคะ จริงๆเราต้องรู้ว่าทุกวันนี้เรากำลังลงทุนเวลาให้กับสิ่งที่มีค่าจริงๆ หรือเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไร้ค่า ถ้าหากว่าเราไม่ได้ปฏิเสธสิ่งที่ไม่มีค่าหรือ สิ่งเสพสื่อต่างๆเหล่านี้ที่ไร้สาระเหล่านี้ เราจะไม่เหลือเวลา หรือ เหลือที่ว่างไว้ในใจของเรา ไว้ในความรู้สึกของเราไว้ในสมองของเราให้กับสิ่งที่มีค่าเลยนะคะ อาจารย์เปาโลก็ยังบอกว่า เพราะฉะนั้น นะคะอย่าใส่ใจกับสิ่งไร้สาระเหล่านี้ และถ้าการฝึกทางกายมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะประโยคนี้อาจารย์เปาโล ก็อยากจะอธิบายให้เห็นถึง สิ่งที่คนในเวลานั้นเขาให้ความสำคัญมากเลย นะคะ คือเรื่องของการฝึกทางกายเขามีโรงยิมเนเซียมเต็มที่ที่ฝึกกีฬา แล้วก็ตั้งใจซ้อมอย่างมีวินัยสูงมากมันเป็นวัฒนธรรมของคนกรีกเลยนะคะเขานิยมการแข่งกีฬา แล้วก็การถือว่าการฝึกเป็นสิ่งมีค่าสูงมากจนทุกวันนี้ก็เริ่มต้นจากการที่มีกีฬาโอลิมปิกก็มาจากวัฒนธรรมกรีกเหล่านี้นะคะ ก็จริงอยู่นะคะเรื่องของการดูแลร่างกายก็สำคัญพระเจ้าประทานร่างกายให้เราแล้วเราต้องดูแลอย่างดีนะคะออกกำลังกายทานอาหารที่ดีมี ประโยชน์ต่อสุขภาพ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอทำงานอย่างมีความเข้าใจและไม่เครียดเกินไป แล้วก็แน่นอนการดูแลสุขภาพก็มีผลทำให้เรามีพลังในการทำงานหรือแม้แต่เราในการรับใช้ แต่ว่าแม้ว่าการออกกำลังกายจะเป็นประโยชน์แล้วก็การออกกำลังกายหรือกิจกรรมคนไทยนะคะก็ยังให้เปอร์เซ็นต์ว่าจริงๆพอคนที่ ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย นะคะก็ยังมี20 กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะคะที่ไม่ค่อยทำเลยนะคะประมาณวันละ30นาทีก็ประมาณ 24% แล้วประมาณ 10% ที่คนไทยเราเนี่ยออกกำลังกายแล้วก็สามารถป้องกันโรคต่างๆได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีคนก็สนับสนุนทุกคนทุกวันนี้ก็พยายามการออกกำลังกายนะคะ แต่อาจารย์เปาโลก็บอกว่าการออกกำลังกายก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่ก็เป็นเพียงสิ่งที่ดีก็ยังไม่ใช่ดีที่สุด เพราะการออกกำลังกายก็มีผลต่อเพียงแค่ชีวิตนี้ นะคะ พระเจ้าไม่ได้ห้ามให้เราดูแลร่างกายแต่ว่าอย่าหยุดอยู่เพียงแค่สิ่งชั่วคราวนี้ นะคะเพราะว่าเราอาจจะมีเวลาในการออกกำลังกายดูแลร่างกาย มากกว่าจิตวิญญาณหรือเปล่านะบางคนสามารถจัดเวลาให้ตัวเองออกกำลังกายประมาณ30นาทีถึง1ชั่วโมงต่อวัน ดูแลสุขภาพอย่างดีมากเลย แต่ว่าได้จัดเวลาเพื่อที่จะฝึกฝนฝ่ายวิญญาณหรืออ่านพระคัมภีร์ กี่นาที นะคะ นั่นหมายถึงเรากำลังเลือกอะไรที่ดี หรือดีกว่านะคะอาจารย์เปาโลก็เลยอธิบายต่อบอกว่าเราต้องฝึกในทางธรรมเพราะทางของพระเจ้ามีประโยชน์ในทุกทางเพราะทรงไว้ซึ่งประโยชน์สำหรับชีวิตปัจจุบันและชีวิตอนาคตด้วย การฝึกในทางธรรมในที่นี้หมายถึงความนอบน้อมความยำเกรงและความสัมพันธ์ที่ถูกต้องต่อพระเจ้า ซึ่งทางธรรมในที่นี้ไม่ใช่เป็นเพียงความดีงามหรือศีลธรรมทั่วไปแบบโลกนี้ แต่ว่าเป็นการดำเนินชีวิตที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า หมายความว่า ความดีบางอย่างในโลกนี้ที่สอน ว่าทำได้แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องต่อพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพระวจนะของพระเจ้าเป็นมาตรฐาน มีหลักการของพระเจ้าเป็นมาตรฐานอาจารย์เปาโลจึงเน้นให้เราฝึกตนฝึก นะฝึกตนฝึกในที่นี้ ความหมายเดียวกับคำว่าฝึกอย่างมีวินัยแต่เป็นการฝึก ฝ่ายวิญญาณ นะฝึกตนเองที่จะยำเกรงพระเจ้า อะไรที่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกต่อพระเจ้าเราต้องเคลียร์เราต้องแก้ไขต่อพระเจ้าแม้เป็นเพียงที่เล็กน้อย นะคะเรื่องของการฝึกฝ่ายวิญญาณ มันไม่ใช่เรื่องอัตโนมัติ มันต้องตั้งใจฝึกเหมือนนักกีฬาที่ฝึกซ้อม เมื่อเรารู้จักพระเจ้าเรามีพระวิญญาณของพระเจ้าคอยเตือนในชีวิตของเรา นั่นเป็นเสียงของพระวิญญาณที่บอกเราถึงสิ่งที่เราเอง ต้องเช็คชีวิตเราว่าเราเป็นชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าหรือเปล่า แต่หากว่าเราไม่ค่อยรู้ว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้สำคัญ พระวจนะของพระองค์คือคู่มือแห่งชีวิตที่เราต้องอ่านบ่อยๆ นะคะผู้รับใช้เราหรือ ผู้นำคริสตจักรหรือพ่อแม่ที่คอยย้ำอยู่เสมอว่าเราต้องอ่านพระวจนะอ่านพระวจนะเพราะว่าคู่มือของชีวิตคือพระวจนะของพระเจ้า สำคัญที่สุด คู่มือความรู้โลกนี้สำคัญไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่ามันยังไม่ได้สำคัญที่สุดมันยังไม่ได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น เรื่องของความรู้ความสามารถเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ ยิ่งกว่านั้นเรื่องของฝ่ายจิตวิญญาณต้องยิ่งฝึกฝน เพราะว่าการฝึกทางกายก็เป็นสิ่งที่ดีและ มันเป็นสิ่งชั่วคราวแต่การฝึกฝ่ายวิญญาณนั้นดีกว่าแล้วก็ ชั่วคราวและนิรันดร์ นะคะ ตัวอย่างว่าถ้าหากว่า นักกีฬาที่ฝึกซ้อมทุกๆวันเพื่อจะคว้ารางวัลที่ไม่ถาวรในโลกนี้แต่ถ้าเราฝึกฝ่ายวิญญาณ ก็เพื่อรางวัลที่ไม่มีเสื่อมสลาย บางคนที่มีเรื่องของการลงทุนทำซื้อที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์พวกนี้อาจจะได้กำไร แต่ว่าคนที่ลงทุนฝ่ายวิญญาณจะได้ผลตอบแทนที่ยั่งยืนก็คือชีวิตนิรันดร์ อาจารย์เปาโลบอกใน1โครินธ์บทที่9ข้อที่25บอกว่าส่วนนักกีฬาทุกคนก็ควบคุมตัวเองในทุกด้านพวกเขาทำเพื่อจะได้มงกุฎใบไม้ที่ร่วงโรยแต่มงกุฎของเราจะไม่ร่วงเลยเลย นั่นหมายความว่า คนในสมัยนั้นที่เขาแข่งกีฬาเวลาที่เขาได้ชัยชนะมาเขาจะได้มงกุฎดอกไม้ เป็นมงกุฎใบไม้ที่มันอาจจะเสียหายได้ แต่เราทั้งหลายที่เป็นลูกของพระเจ้าฝึกฝนในทางของพระองค์มีวินัยในทางของพระเจ้าเราจะได้มงกุฎที่ไม่ร่วงโรยจากพระเจ้าเมื่อเราจะได้รับจากพระองค์เมื่อเราได้ไปอยู่กับพระองค์ พี่น้องคะพระเจ้าเรียกเราไม่เพียงให้เราเลือกทำในสิ่งที่ดีแต่ให้เลือกสิ่งที่ดีกว่า ซึ่งจะ คงอยู่ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า ขอให้เราฝึกฝนชีวิตฝ่ายวิญญาณทุกวัน เพื่อชีวิตที่เกิดผลและมีคุณค่ามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเราเช็คตัวเราว่าเราใช้เวลากับสิ่งที่ดี แต่ยังไม่ยั่งยืนมากเกินไปหรือเปล่า ต้องกลับมาเลือกสิ่งที่ดีกว่าและ ยั่งยืนก็คือฝึกฝนในวินัยฝ่ายวิญญาณกับพระเจ้าทุกวันและทุกวันนะคะให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ที่เราใคร่ครวญร่วมกันขอพระองค์ทรง แนะนำทรงช่วยเราตระหนักถึงความจริงของการฝึกฝนชีวิตในฝ่ายวิญญาณและเดินกับพระองค์ในทุกวันในทางถูกต้องในน้ำพระทัยของพระเจ้าถูกต้องในความสัมพันธ์กับพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน